สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปพบกับเว็บไซต์ code dot org ค่ะ เว็บไซต์ code dot org นะคะ นักเรียนก็จะเป็นเว็บไซต์สำหรับฝึกเขียนโปรแกรมค่ะ ซึ่งจะคล้ายกับเว็บไซต์ Scratch หรือโปรแกรม Scratch นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นการใช้บล็อกคำสั่งนะคะมาสร้างลำดับค่ะ เพื่อสั่งให้โปรแกรมทำงานค่ะ หรือนำมาฝึกในการเขียนโปรแกรมนั่นเองค่ะ โดยเว็บไซต์ code dot org นะคะ นักเรียนก็จะเป็นการคิดค่ะ หรือเขียนอัลกอริทึมของโปรแกรม แล้วก็ให้โปรแกรมนะคะทำงานตามที่ต้องการค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะคะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วนักเรียนก็เปิดเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์ code dot org ค่ะ ก็จะเป็น เอช ที ที พี เอส ค่ะ colon slash slash code dot org ค่ะ นักเรียนก็เข้าไปนะคะ แล้วอันดับแรกค่ะ ให้นักเรียนเลือกหมวดนักเรียนค่ะ ถ้านักเรียนเจอรูปโลกนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนภาษาที่ต้องการค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันในคอร์สที่สองนะคะ แล้วไปบทเรียนลำดับที่สิบสามค่ะ นั่นก็คือผึ้ง อ่ะ conditional นะคะ เพื่อฝึกโปรแกรมทำซ้ำและคลิกเมาส์ค่ะ เขาบอกว่าให้และแล้วคลิกเมาส์เลือกข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะเข้าไปฝึกฝนในการออกแบบอัลกอริทึมค่ะ เพื่อเขียนโปรแกรมค่ะ อ่ะ คุณครูก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ที่เข้าอินเทอร์เน็ตค่ะ นักเรียนก็ใช้เป็น Google Chrome ก็ได้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ค่ะเว็บไซต์ด้านบนเลยนะคะ ยู อาร์ แอล ค่ะ นักเรียนก็จะพิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์ด้านบน พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าสู่เว็บไซต์ค่ะค่ะ ถ้านักเรียนเจอรูปโลกนะคะ ที่เป็นสีแดงๆค่ะ ให้นักเรียนเลือกภาษาได้ก่อนเลย แต่ถ้าใครไม่เจอนะคะ นักเรียน ด้านล่างค่ะ จะมีภาษาให้เราเลือก อ่า ถ้าใครเปิดมาแล้วเจอเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนเลือกเป็นภาษาไทยได้เลย ค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ ไปที่หัวข้อนักเรียนค่ะ แล้วไปที่คอร์สสองค่ะเลื่อนมาด้านล่างนะคะ นักเรียนถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ เลื่อนไปด้านล่าง คอร์สสองค่ะ ไป หัวข้อลำดับที่สิบสามค่ะ ผึ้ง ที่เป็นเงื่อนไขนะคะ อ่ะ ใครเปิดมานะคะ เจอหน้าสีเทาค่ะ คลิกหรือกดนิ้ว อ่ะ ใช้นิ้วสัมผัสหน้าจอนะคะ หนึ่งครั้ง อ่ะผึ้งก็จะบอกเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าผึ้งนะคะ จะบอกเราว่าผึ้งหิวน้ำหวานค่ะ ช่วยทำภารกิจให้ผึ้งหน่อยนะคะ โดยการนักเรียนจะต้องนำบล็อกคำสั่งค่ะ มาต่อเมื่อเล่นนะคะ โดยมีบล็อกคำสั่งไปข้างหน้า หันซ้าย หันขวา เก็บน้ำหวาน ผลิตน้ำผึ้ง และก็ทำซ้ำค่ะ ในทำซ้ำนะคะ นักเรียนก็จะต้องต่อบล็อกว่าทำอะไร ต่อไปนะคะ นักเรียนก็มาดูสถานการณ์ที่ให้มาค่ะ โดยเรานะคะจะต้องเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผึ้งนะคะ ให้ผึ้งไปทำภารกิจให้สำเร็จนั่นก็คือการเก็บน้ำหวานนั่นเองค่ะ เพราะว่าผึ้งกำลังหิวนะคะ ค่ะ เราก็ดูสถานการณ์นะคะ ว่าผึ้งต้องทำอย่างไรอ่ะ ไปข้างหน้า หันซ้ายหันขวา เก็บน้ำหวานเลย หรือผลิตน้ำผึ้งเลย หรือว่าทำซ้ำอ่ะนักเรียนวิเคราะห์นะคะ ค่ะ ผึ้งก็จะต้องไปข้างหน้านั่นเองค่ะ ไปข้างหน้ากี่ครั้ง อ่านับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะนับตามบล็อกนะคะ โดยที่ ถ้าไปข้างหน้า ห้า ครั้งค่ะ เราจะต้องนำบล็อกไปข้างหน้าเนี่ยมาต่อกันถึง ห้า บล็อกคำสั่ง โดยนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปดูด้านล่างค่ะ จะมีบล็อกคำสั่งทำซ้ำนะคะ เราสามารถนำมาช่วยได้ค่ะ เพื่อลดคำสั่งให้สั้นลงค่ะ แต่เข้าใจได้นะคะ นักเรียนก็นำบล็อกคำสั่งมา ว่าเราจะทำซ้ำทำอะไร อ่ะ เราก็จะต้องไปข้างหน้าค่ะ แล้วทำซ้ำกี่ครั้ง นักเรียนจะต้องเติมให้ด้วยนะคะว่าจะต้องไป ข้างหน้า ห้า ครั้งค่ะ ต่อไปค่ะ ผึ้งจะต้องไปข้างหน้า ห้า ครั้ง เมื่อเจอดอกไม้แล้วผึ้งจะต้องทำอะไรคะ เก็บน้ำหวานนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องนำบล็อกคำสั่งเก็บน้ำหวานค่ะ มาต่อ แต่เราจะต่อด้านบนเนี่ยไม่ได้นะคะ นักเรียนถ้าต่อแบบนี้ จะเป็นการทำซ้ำห้าครั้งหมายถึงเราจะต้อง ไปข้างหน้าก็ห้าครั้ง เก็บน้ำหวานก็ห้าครั้งใช่ไหมคะ นักเรียนต้องทำความเข้าใจและวิเคราะห์ด้วยนะคะ แสดงว่าเราเก็บน้ำหวานห้าครั้งไม่ได้ค่ะ ต้องมาต่อด้านล่าง อ่ะ เราก็จะต้องเก็บน้ำหวานไปก่อนค่ะหนึ่งครั้ง ต่อไปผึ้งเนี่ยจะต้องไปเก็บดอกไม้ด้านบน เก็บน้ำหวานที่ดอกไม้ด้านบนอีกสามครั้ง แต่ว่าผึ้งจะไปด้านบนได้ก็ต้องทำอะไรคะ หันนั่นเองค่ะ เมื่อผึ้งหันนะคะ เราก็จะต้องวิเคราะห์ว่าผึ้งจะหันซ้ายหรือหันขวา อ่ะ เอาตัวเราเป็นหลักค่ะ เมื่อผึ้งหันหน้าไปด้านซ้ายนะคะ แต่ผึ้งจะต้องขึ้นด้านบน เราก็จะต้องหันขวานั่นเองค่ะ หันขวาแล้วจะเก็บน้ำหวานเลยได้ไหมคะ หันขวาแต่ยังอยู่ที่เดิมค่ะ เรายังเก็บน้ำหวานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปข้างหน้าก่อนค่ะ พอไปข้างหน้านะคะ นักเรียนการเก็บน้ำหวานถึงสามครั้ง ถ้าเราใช้บล็อกเก็บน้ำหวานสามครั้ง จะมากเกินไป ให้นักเรียนใช้บล็อกคำสั่งทำซ้ำเลยค่ะ ทำอะไร เก็บน้ำหวานนั่นเองค่ะ แล้วทำกี่ครั้ง อ่านักเรียนกำหนดได้เลย ค่ะ เราก็มาวิเคราะห์บล็อกคำสั่งที่เราเรียงนะคะว่า เราเนี่ยเรียงบล็อกคำสั่งถูกหรือไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปข้างหน้าห้าครั้ง เก็บน้ำหวานเสร็จแล้วหันขวา เสร็จแล้วไปข้างหน้า แล้วก็เก็บน้ำหวานซ้ำอีกสามครั้ง ถ้านักเรียนแน่ใจแล้วนะคะว่าบล็อกคำสั่งที่เราเรียงค่ะ จะช่วยให้ผึ้งทำภารกิจสำเร็จ เริ่มเลยค่ะ สำเร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีเล่นซ้ำไปต่อค่ะ แล้วข้างบนจะบอกว่าขอแสดงความยินดี คุณทำปริศนาที่หนึ่งได้สำเร็จ คุณเพิ่งเขียนโค้ดเจ็ดบรรทัด นักเรียนก็แสดงโค้ดนะคะ อันนี้จะเป็นโค้ดของการเขียนโปรแกรมจริงๆค่ะ ซึ่งเป็นภาษาระดับสูงนะคะ นักเรียนก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือ for while count เท่ากับศูนย์ count คือน้อยกว่าห้าค่ะ count บวกบวกบวกนั่นก็คือการทำซ้ำห้าครั้ง move forward ค่ะ โดยการทำซ้ำด้วยการไปข้างหน้านั่นเอง get nectar นะคะ ก็คือการเก็บน้ำหวาน turn right ก็คือหันขวา move forward ค่ะ ไปข้างหน้าต่อนะคะ แล้วก็ for while count two ค่ะ เท่ากับศูนย์นะคะ คือการนับครั้งที่สองนะคะ ก็จะเป็นการนับค่ะ สามครั้ง แล้วก็ count two บวกบวกบวกนะคะ แล้วก็จะเป็น get nectar ก็คือการเก็บน้ำหวานนั่นเองค่ะ อ่ะ ในโค้ดนะคะ นักเรียนก็จะเป็นภาษาที่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่ถนัดภาษาอังกฤษที่จะนำมาเขียนโปรแกรมจริงๆค่ะ แต่ว่าคุณครูอยากให้นักเรียนเห็นว่าในการเขียนโปรแกรมค่ะ เขาจะใช้ภาษาที่เป็นโค้ด ซึ่งเป็นภาษาระดับสูงนะคะ ก็จะเขียนในลักษณะนี้ค่ะ แต่นักเรียนนะคะสามารถไปต่อเพื่อไปฝึกเขียนโปรแกรมได้ค่ะ ต่อไปนะคะไปดูข้อที่สองอ่ะจะมีสถานการณ์ให้เราเหมือนเดิมค่ะ ผึ้งก็จะบอกเราว่ามองไปที่น้ำหวานจากเกสรเหล่านี้ ช่วยฉันเก็บน้ำหวานจากเกสรและทำน้ำผึ้ง โดยใช้บล็อกเพียง สองถึงสาม บล็อกเท่าที่คุณสามารถทำได้ จริงๆแล้วเขาให้เราใช้บล็อกแค่ สองถึงสาม บล็อก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำบล็อกคำสั่งทำซ้ำนะคะ มาช่วยเหลือ เพื่อให้ผึ้งทำภารกิจได้สำเร็จ อ่ะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ ผึ้งจะต้องไปเก็บน้ำหวานใช่ไหมคะ แล้วต่อด้วยทำน้ำผึ้งค่ะ เพราะว่าถ้าเจอรังผึ้งให้ทำน้ำผึ้งนะคะ ผลิตน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ผึ้งก็จะต้องไปข้างหน้านะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นั่นคือการไปข้างหน้า สามครั้ง อ่ะ ถ้าเราทำซ้ำนะคะ ไปข้างหน้าสามครั้ง ค่ะ เราก็ใส่บล็อกเตรียมไว้ ต่อไปค่ะ ผึ้งจะต้องหันซ้าย เพราะว่าผึ้งจะต้องมาที่ดอกไม้นะคะ ก็จะเป็นการหันซ้ายหนึ่งครั้ง ต่อไปค่ะ ผึ้งจะต้องทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะ ไปข้างหน้านะคะ สามครั้งค่ะ ต่อไปผึ้งจะต้องเก็บน้ำหวานนะคะ เพราะว่าเจอดอกไม้นะคะ ก็จะใช้เป็นเก็บน้ำหวานค่ะ นักเรียนก็ใช้บล็อกคำสั่งทำซ้ำนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อผึ้งเก็บน้ำหวาน อ่ะ อันนี้จะเป็นสี่ครั้งนะคะนักเรียน เก็บน้ำหวานไปสี่ครั้ง นักเรียนจะต้องหันซ้ายเหมือนเดิมค่ะ หันซ้ายแล้วนักเรียนนะคะ จะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อไปทำน้ำผึ้งนะคะ นักเรียนก็จะต้องนับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือการทำซ้ำนะคะ สามครั้งค่ะ ทำอะไรนั่นก็คือไปข้างหน้า และทำอะไรต่อคะ นั่นก็คือเก็บน้ำหวานนั่นเองค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นรังผึ้งนะคะ นักเรียนก็จะต้องเป็นผลิตน้ำผึ้งค่ะ นั่นก็คือเราต้องทำซ้ำสี่ครั้งค่ะ โดยการผลิตน้ำผึ้ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นักเรียน เราใช้แค่บล็อกเพียง สองสาม บล็อกนั่นก็คือไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน หันซ้ายและผลิตน้ำผึ้งค่ะ บล็อกที่จะเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราใช้คำสั่งทำซ้ำมาช่วยนะคะค่ะ สำเร็จใช่ไหมคะ สามารถแสดงโค้ดนะคะ นักเรียนเพื่ออ่านโค้ดที่เราเขียนไปค่ะ จะเป็นการใช้ภาษาของการเขียนโค้ดระดับสูงนะคะ ค่ะ และนักเรียนสามารถที่จะไปต่อค่ะ ด้านล่าง อ่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะไปต่อค่ะ ไปต่อเป็นข้อที่อ่ะ เราก็จะไปต่อนะคะ เมื่อกี้บล็อกคำสั่งหายไปค่ะ คุณครูก็จะย้อน จริงๆแล้วนักเรียนไปกดบทเรียนด้านบนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ จะมีวิดีโอเนี่ยสอนเราค่ะ โดยที่จะอธิบายนักเรียนว่านักเรียนจะ สามารถต่อบล็อกคำ
This is the conditional block.
สั่งได้อย่างไร
It says if there's nectar or honey that is equal,
อ่ะ จะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ให้นักเรียน นะคะลอง
less than,
วิเคราะห์ดู
or greater than a number, then do something. So this is useful when we don't know how much nectar or honey to get, as we see here with this question mark.
อ่ะ คราว นี้นะคะก็จะเป็น
So in this example, we're going to say if the purple flower has nectar greater than zero, get nectar.
สถานการณ์นะคะ ที่ ยากกว่า เดิมค่ะ โดยที่เขาบอกว่า
And that will tell our bee to keep getting nectar as long as it's there. Ta-da!
อ่ะ คราวนี้นักเรียนมาดูสถานการณ์นะคะ ดอกไม้สีม่วงอาจมีน้ำหวานอยู่หนึ่งหรือศูนย์อัน แต่ถ้าคุณไม่รู้นะคะ จนกว่าคุณจะเรียกใช้งานโค้ดขึ้นมา คราวนี้นะคะ นักเรียนดอกไม้สีม่วง เราไม่รู้ว่ามีน้ำหวานอยู่หนึ่งหรือศูนย์นะคะ เขาจะให้นักเรียนค่ะ ถ้าน้ำหวานนะคะ เท่ากับหนึ่ง ให้เราทำอะไร แต่ถ้าน้ำหวานน้อยกว่าศูนย์ก็ได้ค่ะ เราใช้อาจจะใช้ว่าน้อยกว่าศูนย์ ให้เราอ่ะเท่ากับหนึ่งก็ได้นะคะ ตามที่ให้มาบล็อกคำสั่งค่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะคะ ถ้าไม่ใช่ค่อยลองเปลี่ยนดูค่ะ นักเรียนก็ลองเก็บน้ำหวานค่ะ คือ ในเงื่อนไขนะคะจะมีสองทิศทาง ถ้าน้ำหวานเท่ากับหนึ่งให้เก็บน้ำหวาน แต่ถ้าน้ำหวานไม่ได้เท่ากับหนึ่งนั่นก็คือศูนย์ใช่ไหมคะ หรือเป็นค่าอื่นนะคะ ก็ไม่ต้องเก็บน้ำหวาน อันนี้จะเป็นการใช้บล็อกคำสั่งเงื่อนไขเข้ามาช่วยค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ฝึกวิเคราะห์ว่า ดอกไม้สีม่วง มีเครื่องหมายคำถามค่ะ เราไม่รู้ว่า มีน้ำหวานจริงหรือไม่ นักเรียนก็ค่อยๆวิเคราะห์นะคะ แล้วลองเริ่ม อ่าเขาทำภารกิจได้สำเร็จเพราะว่า ดอกไม้สีม่วงค่ะมีศูนย์นั่นก็คือผึ้งก็ไม่ต้องเก็บน้ำหวานนะคะ ซึ่งทำเงื่อนไขที่ตรงกันข้ามที่เราตั้งไว้ค่ะ ไปต่อนะคะ ในข้อที่สี่ก็จะเพิ่มระดับความยากค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกวิเคราะห์เหมือนเดิม อันนี้ลองปฏิบัติเองนะคะ นักเรียน เหมือนเดิมค่ะ ดอกไม้สีม่วงอาจจะมีน้ำหวานหนึ่งหรือศูนย์เท่านั้น นักเรียนก็จะต้องไปข้างหน้าก่อนค่ะ นี่นะคะ พอไปข้างหน้านะคะ ต่อไป ถ้าน้ำหวาน เท่ากับหนึ่งให้ทำอะไรคะ เก็บน้ำหวาน แต่อีกเงื่อนไขหนึ่งตรงกันข้ามค่ะ ถ้าไม่เท่ากับหนึ่งก็คืน ก็คือว่าไม่ต้องเก็บน้ำหวานนั่นเอง อ่าสำเร็จใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่ห้าก็จะเพิ่มระดับความยากให้นักเรียนต้องวิเคราะห์กันเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มดอกไม้มาสองดอกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เงื่อนไขตรงนี้นะคะ ถ้าน้ำหวานเท่ากับหนึ่งให้เก็บ น้ำหวาน แต่ถ้าน้ำหวานเนี่ยไม่มีค่ะ เป็นตัวเลขอื่นหรือเป็นเลขศูนย์นะคะ ก็ไม่ต้องเก็บ คือเป็นเงื่อนไขที่ตรงกันข้ามเลยค่ะ นักเรียนก็ใช้บล็อกเงื่อนไขนะคะ มาช่วยในการทำภารกิจนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ ก็จะให้นักเรียนไปเปิดเว็บไซต์ค่ะ แล้วฝึกทำภารกิจเองนะคะ จนไปถึงลำดับข้อที่สิบห้านะคะ